กลุ่มนักท่องเที่ยวสามคนเดินทางมายังพื้นที่ป่าลึกที่ห่างไกลจากหมู่บ้านใหญ่ พวกเขาคือต้น เฟิร์น และนัทที่ตั้งใจจะมาสำรวจธรรมชาติและถ่ายภาพป่าเขียวขจีในช่วงฤดูร้อนนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะเริ่มต้นนออย่างราบรื่นท้องฟ้าโปร่งใสแสงแดดส่องผ่านยอดไม้ลงมาเป็นหย่อมๆกลิ่นของใบไม้และดินชื้นลอยโชยมาในอากาศ ต้นซึ่งเป็นคนขับรถได้จอดรถไว้ข้างทางที่ดูเหมือนทางเข้าเส้นทางเดินป่าเล็กๆพวกเขาจัดเตรียมอุปกรณ์และแผนที่ก่อนที่จะเดินเท้าลงลึกเข้าไปในป่าอย่างไม่รีบร้อน เส้นทางนี้ไม่น่าไกลเกินไปนะ เฟิร์นพูดพลางมองแผนที่ที่วาดด้วยลายมือเบลอๆดูเหมือนจะพาเราไปยังลำธารที่มีน้ำใสน้ำใสตามที่รีวิวบอก ทุกก้าวย่างเดินเข้าไปในป่าสายลมเบาๆพัดผ่านใบไม้เสียงนกร้องเล็กๆคอยเป็นเพื่อเดินทางแต่พอเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆเสียงเหล่านั้น เริ่มลดน้อยลงอย่างน่าแปลกใจ ทันใดนั้นเองกลุ่มนักท่องเที่ยวได้ยินเสียงกลองจังหวะช้าๆดังแว่วๆมาจากทิศทางข้างหน้าเสียงกลองที่ไม่คุ้นเคย และไม่ควรจะอยู่ในป่าธรรมชาติยิ่งเพิ่มความรู้สึกแปลกประหลาดในใจของทุกคน เฮ้พวกนายได้ยินไหมเสียงกลองนั่น นัทถามเสียงแผ่วเบาพร้อมเหลือบมองไปรอบ ฮ่าฮ่า ได้ยินเหมือนมีคนกำลังตีเครื่องดนตรีอยู่ลึกเข้าไปในป่า ต้นตอบแต่สายตายังคงมองหาแหล่งที่มาของเสียงนั้นอย่างระมัดระวัง เมื่อพวกเขาก้าวเดินตามเสียงกลองไปเสียงนั้น ก็เหมือนจะเคลื่อนที่ตามไปด้วยทุกครั้งที่พวกเขาหยุดเดินเสียงกลองจะเงียบลงแต่เมื่อเริ่มก้าวอีกครั้งเสียงกลองก็กลับมาอีกพร้อมกับเสียงที่ดูเหมือนเสียงเรียกที่กระซิบเบาๆราวกับเรียกชื่อของแต่ละคน นัดต้นเฟิร์นเสียงนั้นแทรกเข้ามาในความเงียบอย่างชัดเจนแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทั้งสามหันกลับไปมองอย่างหวาดระแวงแต่ก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่นมีเพียงต้นไม้ และเงาของกิ่งก้านที่พลิ้วไหวในลมเท่านั้น นี่เราไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม เฟิร์นพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ไม่ผมได้ยินเหมือนกันต้นตอบขณะที่มือเริ่มจับที่ด้ามมีดพกที่ติดตัวมา บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปกลิ่นใบไม้ชื้นเริ่มปะปนกับกลิ่นไหม้จางๆที่เหมือนกลิ่นไฟเก่ากลุ่มนักท่องเที่ยวเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติแต่ก็ยังตัดสินใจเดินต่อไปอย่างระมัดระวัง เสียงกลองกับเสียงเรียกยังคงดังตามทุกย่างก้าวเสียงที่เหมือนล่อหลอกให้พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่ามากขึ้น เรื่อยๆจนความสงสัย และความหวาดกลัวเริ่มเข้าครอบงำใจ ต้นรู้ดีว่าตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่ในป่าธรรมดาอีกต่อไป หลังจากผ่านไปไม่กี่นาทีกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งสามเริ่มเดินลึกเข้าไปในป่ามากขึ้นเสียงนกร้องและเสียงธรรมชาติรอบๆหายไปจนหมดเหลือเพียงเสียงกลองที่ดังสั่นๆอยู่ไกลๆแต่ชัดเจนในใจ เงียบเกินไปแล้วนะเฟิร์นพูดเสียงเบาพลางมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง ก็เหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยนัดเสริมพร้อมชะโงกหน้าไปยังพุ่มไม้ข้างทางที่ไม่มีแม้แต่เสียงใบไม้กระทบกัน ต้นที่เดินนำหน้าพยายามตั้งสติให้มั่นคงแต่ใจเริ่มเต้นแรงไม่ต่างกัน ทุกคนระวังตัวไว้ให้ดีนะเสียงกลองนั่นมันไม่ธรรมดา ต้นพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังพลางหยิบไฟฉายออกมาจากกระเป๋า พวกเขาเดินต่อไปอย่างเงียบๆเสียงกลองยังคงดังอยู่ข้างหน้าจังหวะกลองค่อยๆเร่งขึ้นเหมือนใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงที่เหมือนเสียงเรียก ดังตามมาเป็นระยะ ฮ่าฮ่า เฟิร์นเสียงเรียกชื่อเบาๆเสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจนจนทุกคนสะดุ้ง นี่มันเรียกชื่อเรานัดเบิกตากว้าง พวกเขาหันไปมองหาทิศทางเสียงอย่างรวดเร็วแต่ก็ไม่พบใครมีเพียงความเงียบและเงาของต้นไม้ทอดยาวในแสงไฟฉาย อย่าตกใจเราต้องตั้งสติต้นพูดพลางพยายามก้าวเดินต่อ แต่พอเริ่มก้าวเดินเสียงกลองก็หยุดลงชั่วครู่ตามมาด้วยเสียงเรียกชื่ออีกครั้งนัดเฟิร์นต้นเสียงที่เหมือนจะอยู่ใกล้กว่าก่อนหน้า ทุกคนเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินตามแต่เมื่อหันกลับไปก็ไม่เห็นร่องรอยใด ฮ่าฮ่า เราไม่ควรอยู่ตรงนี้แล้วมันรู้สึกผิดปกติจริงๆเฟิร์นพูดด้วยน้ำเสียงสั่น แต่ต้นกลับส่ายหน้าถ้าเราหันหลังกลับตอนนี้เราอาจจะหลงทางยิ่งกว่าเดิม ต้องพยายามหาทางออกจากป่าหมู่บ้านนั่นให้ได้ ทันใดนั้นกลิ่นไหม้จางๆที่เคยได้กลิ่นเมื่อครู่กลับเข้ามาในจมูกอีกครั้งมันหนักแน่นและชัดเจนขึ้น กลิ่นไฟนัดเอ่ยออกมาเสียงเบาพลางหยุดหายใจ กลุ่มนักท่องเที่ยวเดินตามเสียงกลองและกลิ่นไฟไปเรื่อยๆพื้นดินเริ่มแห้งและเปลี่ยนสภาพจากดินป่าเป็นเศษถ่านและเศษไม้ไม่กรอบพวกเขารู้ทันทีว่าใกล้จะถึงจุดที่เสียงและกลิ่นไฟมาจาก แต่ในใจทุกคนยังคงเต็มไปด้วยคำและความกังวลอย่างไม่รู้จบเพราะป่าแห่งนี้ไม่ใช่ป่าธรรมดาอีกต่อไปแล้ว กลิ่นไหม้ที่ลอยมากับสายลมค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนต้นนัดและเฟิร์นเดินออกมาจากพงหญ้าทึบแล้วเห็นภาพตรงหน้าทำให้ทุกคนต้องหยุดชะงัก ตรงนั้นคือหมู่บ้านร้างขนาดเล็กซากบ้านไม้เก่าๆถูกไฟเผาจนเหลือแต่โครงร่างดำเกรียมท้องฟ้าสีครามดูขัดแย้งกับความเงียบเหงาและความว่างเปล่าของสถานที่นี้ ต้นก้าวเข้าไปช้าๆพลางส่องไฟฉายไปทั่วบริเวณ นี่มันหมู่บ้านจริงๆนะแต่ทำไมถึงถูกเผาทั้งหมดแบบนี้ ซากประตูที่พังยับเยินเสาไม้ที่ยังตั้งอยู่แต่เปราะบางผนังบ้านที่ถูกไฟเผาจนไม่เกรียมจนไม่มีอะไรเหลือให้จำได้ว่าเคยเป็นบ้านหลังใหญ่หรือหลังเล็ก ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของคนอยู่ที่นี่ เฟิร์นบอกพลางมองไปยังพื้นที่ว่างข้างทางเดิน แต่ทำไมเราถึงได้กลิ่นเหมือนไฟยังไม่อยู่ นัดหยิบเศษไม้บางชิ้นที่ยังไม่ไม่หมดมาเล่นในมือพลางพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นบางทีที่นี่อาจถูกทิ้งร้างมานานแล้ว แต่มีบางอย่างที่ยังคงอยู่ บรรยากาศโดยรอบหมู่บ้านเงียบจันกินกินไปไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงสัตว์นานาชนิดทุกอย่างดูเหมือนหยุดนิ่ง ลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆซากบ้านหลังนั้นสิต้นพูดพลางชี้ไปที่บ้านหลังใหญ่ที่เหมือนเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้าน เมื่อเข้าไปใกล้พวกเขาพบกับของใช้เก่าๆกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นเศษผ้าขาดขาดเศษของเครื่องครัวและของเล่นเด็กเก่าๆถูกทิ้งไว้โดยไม่ถูกรบกวน นี่มันเหมือนคนออกไปอย่างเร่งรีบเฟิร์นพูดพลางเก็บเศษผ้าไว้ดู แต่ในขณะที่พวกเขากำลังสำรวจซากบ้านเสียงกลองที่ห่างๆเริ่มดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังชัดเจนและหนักแน่นมากขึ้น ตามจังหวะที่เร่งขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เสียงกลองพร้อมเสียงเรียกชื่อพวกเขาอีกครั้งเหมือนใกล้เข้ามาทุกคนหยุดยืนด้วยความหวาดกลัว เราไม่ได้อยู่คนเดียวในนี้ณัฐกระซิบเสียงต่ำ เหมือนมีใครหรือบางสิ่งกำลังเฝ้ามองเราอยู่ ต้นคว้าคืนมีดพกแน่นขึ้นและส่องไฟไปรอบๆหมู่บ้าน แต่ไม่พบสิ่งใดเคลื่อนไหวมีเพียงเงาและซากบ้านเก่าเท่านั้น เราต้องรีบหาทางออกจากที่นี่ต้นพูดเสียงแข็งก่อนที่เราจะเจออะไรมากกว่านี้ แต่ในใจของทุกคนรู้ดีว่าสิ่งที่ตามพวกเขามันไม่ใช่แค่เสียงกลองหรือเสียงเรียกชื่อเท่านั้น มันคือวิญญาณที่ยังคงวงเวียนอยู่ในหมู่บ้านนี้ไม่เคยจากไปไหนเลย หลังจากที่ทั้งต้นเฟิร์นและนัทตัดสินใจออกจากหมู่บ้านร้างที่ถูกเผาในป่าลึกพวกเขาก็ไม่อาจลบภาพซากบ้านไม้ไม่เกรียมและบรรยากาศอึมครึมที่ล้อมรอบออกจากใจได้เสียงกลองที่คอยตามพวกเขามาตลอดทางยังคงก้องอยู่ในหูราวกับเป็นเสียงเตือนว่ายังไม่จบและยังมีอะไรบางอย่างที่พวกเขายังไม่รู้ พวกเขาเลือกจะกางเต็นท์พักแรมบริเวณลานเล็กๆที่ดูเหมือนเคยเป็นลานกลางหมู่บ้านแม้จะรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจแต่ก็มองว่าคงไม่มีทางเลือกมากนักในความมืดของป่าลึก ต้นจัดแจงตั้งเต็นท์และจุดไฟกองเล็กๆเพื่อสร้างความอบอุ่นในค่ำคืนที่เย็นลงเรื่อยๆขณะที่เฟิร์นกับนัทคอยเฝ้าระวังรอบๆพื้นที่ เสียงกลองนั่นมันหยุดไปแล้วใช่ไหม เฟิร์นถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆขณะกอดแขนตัวเอง เหมือนว่าหยุดแต่เราไม่ควรไว้ใจ ต้นตอบเขามองไปรอบๆอย่างระมัดระวังเงาของต้นไม้ทอดยาวพาดผ่านพื้นดินเหมือนมีใครกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ กลางคืนในป่าลึกเงียบกว่าที่เคยเป็นเงียบจนทำให้ทุกเสียงเล็กๆดังขึ้นชัดเจน ทันใดนั้นเองเสียงกลองเบาๆดังขึ้นอีกครั้งเสียงที่ไม่ใช่เสียงกลองธรรมดาแต่เหมือนการเต้นรำของจังหวะหัวใจที่ค่อยๆเร่งขึ้นเรื่อยๆจนแทบจะดังกึกก้องอยู่ในหัว นั่นอีกแล้วนัทตะโกนเสียงตกใจพลางหยิบไม้เท้าเล็กๆที่เตรียมมาสำหรับเดินป่า เสียงเรียกชื่อยังคงดังแทรกในความมืดต้นเฟิร์นนัดเสียงนุ่มนวลแต่ชัดเจนราวกับว่าอยู่ใกล้มากจนทุกคนต้องหยุดหายใจ ใครอยู่ตรงนั้นออกมาต้นตะโกนออกไปอย่างกล้าหาญ แต่กลับไม่มีใครตอบมีเพียงเสียงกลองกับเสียงเรียกชื่อที่แทรกซึมเข้าไปในความเงียบของป่า จู่ๆเฟิร์นที่นั่งอยู่ข้างกองไฟเหลือบไปเห็นเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนผ่านเงาต้นไม้ข้าง ฮ่าฮ่า นั่นนั่นอะไร เธอถามเสียงสั่นพลางชี้ไปทางเงาที่หายวับไปในพริบตา นัดลุกขึ้นยืนค่อยๆเดินไปยังจุดที่เห็นเฟิร์นตามไปติดๆแต่กลับไม่เจออะไร เลยมีเพียงความเงียบและลมที่พัดผ่านใบไม้เท่านั้น ไม่ใช่ลมธรรมดาแน่ๆนัดพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดเหมือนมีบางอย่างที่มองเราอยู่ ต้นก็พยายามส่องไฟฉายไปทั่วแต่ในแสงไฟนั่นกลับไม่พบอะไรเลย นี่มัน เหมือนวิญญาณหรืออะไรที่ไม่อยากให้เราอยู่ที่นี่ เฟิร์นพูดพลางกัดริมฝีปากตัวเองจนแทบเจ็บ จู่ๆเสียงกลองดังขึ้นรุนแรงและถี่ขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งจนพวกเขาต้องปิดหูแต่เสียงเรียกชื่อยังดังตามมาอย่างไม่ลดละ ทันใดนั้นเองเงาดำตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากซากบ้านเงาร่างสูงใหญ่ ท่าทางไม่ชัดเจนแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกเย็นเยือกและเศร้าสลด ทุกคนชะงักและรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นชั่วคราว นั่นคือใครนัดถามเบา ฮ่าฮ่า เงานั้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆพลางแผ่รังสีเย็นเยือกออกมาอย่างชัดเจนมันเหมือนกับจะส่งสารบางอย่างที่ไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำพูด ต้นรวบรวมความกล้าและถามเสียงเข้มเราคือใครทำไมถึงยังอยู่ที่นี่ ไม่มีคำตอบใดนอกจากเสียงกลองที่ดังขึ้นอย่างหนักหน่วงแล้วเงานั้น ก็เริ่มเคลื่อนตัวไปยังบ้านหลังใหญ่กลางหมู่บ้าน ทั้งสามรีบตามไปอย่างระวังเสียงกลองดังนำทางพวกเขาไปยังซากบ้านหลังนั้น ภายในบ้านที่เหลือแต่โครงไม้เก่าคร่ำคร่าพวกเขาเห็นรอยเท้าขนาดเล็กเต็มไปหมดบนพื้นฐานไฟเก่า นี่คือรอยเท้าของเด็กๆหรือเฟิร์นพูดด้วยความเศร้า ทันใดนั้นเองแสงไฟกองเล็กๆด้านนอกก็สว่างจ้าขึ้นอย่างผิดปกติส่องให้เห็นภาพของเด็กๆหลายคนในชุดเก่าๆยืนอยู่รอบๆบ้านแต่เป็นภาพเหมือนลางๆที่ลอยอยู่ในอากาศ เด็กๆพวกนั้นมองมาที่กลุ่มนักท่องเที่ยวอย่างเงียบๆดวงตาของพวกเขาไม่มีชีวิตชีวาแต่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความหวังที่ถูกทอดทิ้ง พวกเขาคือใครนัดถามด้วยเสียงเบา ดูเหมือนวิญญาณของคนที่เคยอยู่ที่นี่ ที่ยังคงวงเวียนอยู่ในสถานที่นี้ ต้นตอบพลางถอนหายใจหนัก ฮ่าฮ่า เสียงกลองยังคงดังไม่หยุดและจังหวะที่ถี่ขึ้น เริ่มกระตุ้นความรู้สึกหวาดกลัวจนแทบทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนจะถูกดึงเข้าไปในโลกนั้น เราต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนที่ เฟิร์นพูดไม่จบประโยคเพราะเสียงกลองที่ดังกึกก้องจนหัวใจแทบแตกสลาย แต่ก่อนที่พวกเขาจะก้าวขาออกไปเสียงหนึ่งในกลุ่มเด็กๆลอยเข้ามาในหูทุกคนราวกับเสียงร้องไห้เรียกชื่อของหมู่บ้านนี้ที่ไม่มีใครได้ยินมานานหลายปี ช่วยเราที และนั่นคือเสียงเรียกที่พาพวกเขาเข้าสู่ความลี้ลับและวิญญาณที่ยังคงวงเวียนไม่ยอมไปไหน เสียงกลองดังถี่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนจะกลืนกินทุกอย่างในความเงียบของป่าลึกต้นเฟิร์นและนัดยืนตัวแข็งท่ามกลางซากบ้านเก่าเสียงเรียกชื่อและเสียงร้องไห้ของเด็กๆดังก้องอยู่ในหัวใจของพวกเขาราวกับวิญญาณเหล่านั้น ต้องการสื่อสารบางอย่างแต่ไม่มีทางจะหนีหรือตอบสนองได้ ต้นพยายามรวบรวมความคิด เราต้องหาทางออกจากที่นี่ก่อนที่เสียงพวกนี้จะกลืนกินพวกเราไปด้วย แต่ทางเดินกลับเต็มไปด้วยซากไม้และก้อนหินเหมือนถูกกำหนดไว้แล้วว่าพวกเขาจะไม่ได้เดินออกไปง่าย ฮ่าฮ่า เราไม่ใช่แค่หลงทางในป่าแต่เหมือนหลงเข้าไปในความทรงจำของคนที่นี่ เฟิร์นพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา นัดพยักหน้า ใช่เหมือนทุกอย่างที่เราเห็นคือภาพความเจ็บปวดความทรงจำที่ยังไม่ถูกลืม พวกเขาตัดสินใจเดินตามเสียงกลองไปเรื่อยๆหวังว่าจะเจอทางออกหวังว่าจะพบคำตอบว่าทำไมหมู่บ้านนี้ถึงถูกเผาและทำไมวิญญาณเหล่านั้น ถึงยังวงเวียนไม่ไปไหน เดินไปได้สักพักเสียงกลองค่อยๆเบาลงพร้อมกับเสียงลมหายใจของต้นไม้ที่ไหวเอ็นตามลม จู่ๆทางเดินเปิดออกเป็นลานกว้างที่นั่นมีโครงกระดูกของบ้านหลังใหญ่ที่ถูกไฟไหม้เต็มไปหมด และตรงกลางลานมีแท่นหินเก่าๆที่ถูกปกคลุมด้วยใบไม้และเศษซาก ต้นเดินเข้าไปใกล้แท่นหินพลางพบสมุดเล่มหนึ่ง ที่ถูกเก็บไว้อย่างระมัดระวัง เขาเปิดสมุดอ่านพบข้อความที่เขียนด้วยลายมือเก่าๆนี่คือหมู่บ้านของเราเราถูกไฟไหม้เพราะความขัดแย้งภายในหมู่บ้านไม่มีใครรอดจากเหตุการณ์นั้นวิญญาณของเรายังวงเวียนเพราะไม่มีใครรับรู้ความจริง เราต้องการให้ใครสักคนจำเรา เฟิร์นอ่านออกเสียงอย่างเศร้าใจนี่คือคำอธิบายทั้งหมดหมู่บ้านนี้ไม่ใช่แค่ร้างแต่เป็นความทรงจำที่ยังไม่จบ นัดพูดเสียงหนักแน่นเราไม่ใช่มาแค่เดินทางหลงป่าแต่เราได้รับมอบหมาย ให้เป็นคนบอกเล่าเรื่องราวนี้ เพื่อให้วิญญาณเหล่านั้นได้อยู่ในความทรงจำของโลกภายนอก ทันใดนั้นเองเสียงกลองที่เคยดังกึกก้องค่อยๆเงียบลงเหลือเพียงเสียงลมและเสียงนกร้องในป่า ความเย็นที่เคยสัมผัสได้ค่อยๆหายไปพวกเขารู้สึกว่าบรรยากาศเริ่มปลอดโปร่งขึ้น ต้นปิดสมุดอย่างระมัดระวังเราจะไม่ลืมพวกเขาเราจะเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังเพื่อความทรงจำของหมู่บ้านนี้จะไม่เลือนหาย ทั้งสามคนเริ่มเดินกลับออกจากป่าเสียงกลองไม่มีอีกแล้ว แต่ภาพเด็กๆกับหมู่บ้านที่ถูกไฟเผายังคงติดอยู่ในใจอย่างไม่ลืมเลือน เมื่อออกมาถึงทางออกของป่าพวกเขาหันกลับไปมองหมู่บ้านร้าง ที่เคยดูน่ากลัวกลับดูเหมือนสงบขึ้น และเหมือนวิญญาณเหล่านั้นได้เริ่มพักผ่อนจริง ฮ่าฮ่าต้นเฟิร์นและนัดเดินจากไปอย่างเงียบๆพร้อมกับความรู้สึกหนักแน่นว่าพวกเขาเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกที่ยังมีชีวิตและความทรงจำของผู้จากไป เสียงกลองที่เคยตามติดพวกเขาหายไปแล้ว เหลือเพียงความสงบและความทรงจำที่ไม่เคยเลือนหาย